อะไรอะไรมันก็ลำบากเหลือเกินนะผม แต่ว่าเรามี เหล็กแล้ว ผมว่าผมต้อง <laughs> ทำรองเท้าก่อนนะผม มันจะพอหรือเปล่า หมวก นะผมไม่อยากใส่ <laughs> ยังไม่อยากไอ้นี่ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ยังไม่อยากทำชุดนะผมเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ skin มันไม่สวย <laughs> ยังจะห่วง skin อีก อันนี้ ใกล้พังแล้วโอเค ผมเปลี่ยนมาใช้ของเหล็กแล้ว นี่ดาบเหล็กสำรองไว้ จะใช้พวกนี้มันเสร็จก่อนนะผม นะจะได้ประหยัดประหยัด แล้ว โอเคเหล็กเก็บไว้เท่านี้แหละ วันนี้ผมจะทำอะไรดีเนี่ย อุ้ยข้าวยังไม่โตเลยอ่ะ เอ้า ทอช เอาทอชผมหมดแล้วเหรอ เอ้ย โคอยู่นี่โอเค วันนี้ผมจะไปสำรวจเหมืองดีกว่า นะ ไอ้ดันเจียนที่เรา <laughs> ไม่กล้าลงไป <laughs> ผมพร้อมแล้ว วิโอ้โห เดี๋ยวซอมบี้ขี้ไก่ ขี้ไก่เลย เอ้ยตีทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดไฟ บัฟบัฟบัฟดีบัฟ ไอซ์ไอซ์ไอซ์ ใครๆก็ชอบน้องไอซ์เอ้ย กูไม่ชอบมึงอย่ามายุ่งเอ้ยทำไมมันโอ้โหตายยากเหลือเกิน ไข่มันตื้อดึง stream นะครับผม เฮ้ยคนกำลังเล่นอยู่โอ้ของกินก็จะหมดแล้ว อะไรวะเนี่ย ผม โด ตอนนี้ต้องยุกเหล็กก่อนแล้วครับผม เฮ้ยใช้นี่ก่อนสิแม่ รีบใช้ยังเลย ไปทางไหนดีโอ้โหย เฮ้ยเสียงอะไร นี่มันเฮ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว ไอซ์ไอซ์ไอซ์ ใครๆก็ชอบน้องไอซ์เอ้ย ไม่ damage มันแรงเหลือเกินนะเนี่ย ผมอยากใช้ดาบให้มันพัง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 ให้มันพังพังไปอ้าว โดนไม่ได้ <laughs> ตีลำบากเหลือเกินนะตัวเล็กเนี่ยฮะ แล้วสุ่มอ้าว มันมึนหรือเปล่าเนี่ย ไอซ์ไอซ์อยากได้น้องไอซ์ เป็นอะไรของพวกแกนะฮะ สวัสดีครับ เจอเหล็กเจอเหล็ก เราต้องใช้ของให้มันคุ้มนะผม <laughs> ของหินใช้ไปให้มันพังๆไป เรียบร้อย ไปแล้วครับไปแล้วครับ มีอะไรไหมเอ่ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วศัตรูตัวฉกาจ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิกลัวเหรอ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 อุ้ยโอ้ไม่ตายไม่ตาย อุ้ย creeper อุ้ย เอามันหายไปไหนแล้ว <laughs> หายไปไหนแล้ว ผม อยู่ที่สูงก่อน เลือดฮิวช้าเหลือเกินอะ ดาบก็จะพังละ มันแอบแล้ว <laughs> มันแอบอยู่แล้ว อย่านะคิดว่าแค่นี้ jump scare ได้เหรอ มันลอยไปกับอ้าว มันหายไปกับ creeper ว่ะท่านผู้ชม มันหายไปกับ creeper มันพร้อมจะตุยผม ทันทีที่ผมลงไปข้างล่าง โอ้โหผมว่าตรงนี้มันลึกมาก หรือมันหาย spawn ละ อะไรอะไรก็ลำบากเหลือเกิน ผมต้องเอาโคไปด้วย ช่วงนี้ยุคฐานนะผม อุ้ยโอเคพังเรียบร้อย มาได้ใช้แล้วที ขุดเร็วขึ้นนะเนี่ย มีอะไรไหมโอ้โหมันอ๋อแค่นี้เหรอ โอเคแค่นี้ งั้นเราไปอีกฝั่งครับผม เฮ้ยโอ้โหมันอยู่นี่นี่เองมันอยู่นี่นี่เอง โอเคตายพอดี เอ้ย creeper วะเด <laughs> มันมาไม่ได้มาไม่ได้ เอ้าปั๊มกันปั๊มกัน เฮ้ยโอ้โหอีกตัวหนึ่ง ดีครับโหดินปืนอยากได้อะ <laughs> อยากได้ยินปืนอะ ผมอยากได้ยินปืน นายมันก็อยู่ตรงนั้นไปไม่ต้องมาหรอก ไม่มีใครเขาสนใจ ผมจัดของแป๊บ นี่กระดูก โบนมิลเลยครับผม ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะ <laughs> แต่ถ้าหากว่ามีใครอยากจะคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม ผมจะอ่านรับฟังท่านผู้ชมนะครับผม เฮ้ยข้างนอกมืดแล้วหรือ อะไรแค่วันเดียวก็มืดแล้ว อุ้ยโอ้โห ซอมบี้สเลเยอร์ เฮ้ย มันถึกขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยโอ้โห spawn ตกใจตกใจ มีแมงมุมว่ะ แมงมุมเยอะเอ้ยโหรอบที่แล้วแกทำโอ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจัง โอ้ ผมได้ตาแมงมุมอ่ะ <laughs> สามตัว เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งออกไปออกไป โอ้โหฟาร์มมันกันแล้วผม <laughs> ฟาร์มกันมันเหลือเกิน ไอซ์ไอซ์อยากได้น้องไอซ์อยากได้น้องไอซ์อุ้ยโอ้โหโทษนะเอ้ย ไม่ได้ดังไม่ต้องมาจับมือ คนดังใครๆก็อยากจับมือครับผม ผมได้ string มาว่ะ เนี่ยผมไม่รู้ว่าเอ้ย โอ้โตโอ้โห โอ้โห 3ตัว ไอ้พวกบ้า ผมนอนแล้ว <laughs> มันเยอะเกิน โอเคครับผม ไปได้กระจกแล้ว เท่าไหร่19อันเหรอ นี่ผมเอากระจกมาทำเป็น เอ้ยเดี๋ยวไอ้กระจกมันผมอยาก <gasps> no get the fuck out โอ้ไม่โอ้ยอย่ายุ่งไม่ต้องเสียนก็เกรียนได้ ขอบคุณมากไอ้สุดเอ้ย หน้าบ้านเละอีกเอ้ย มีตัวเปลือกว่ะท่านผู้ชม ตัวเปลือกอ้าว โอ้โดดหยองหยอง zombie slayer เฮ้ยผมได้ธนูอ่ะโอ้โหกาก ธนูกาก ธนูกาก ผมไปอุดหน้าบ้านก่อนละ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันอะไรน่ะ เดี๋ยว what the fuck ทำไมเหมือนมีคนมายืนอยู่ <laughs> ผมไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น เอ้ยผิดอัน นี้ไอ้นี่มันทำไงวะผม กระจก อ๋อกระจกวางเรียงกันเลยว่างั้น นี่ไงนี่ไง ได้16แผ่น เอ้า32อ๋อโอเค เนี่ยผม อยากได้กระจกนี้อ่ะ <laughs> มันไม่สมดุลเอาซะเลย โอ้ creeper เฮ้ยอะไรมันรออยู่ข้างๆบ้านผมเนี่ย <laughs> ผมอยากรู้ <laughs> มีแขกมาหาแล้วผม ท่านผู้ชมผมมีเอ้ยอ้าวมันหายไปแล้ว เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไง ออกไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ผมยังไม่ได้ทักทายพวกเขาเลย เขา friendly หรือเปล่า อ้าวแตงโมผมหมดแล้วอะ ผมไม่รู้ว่าพวกเขา friendly หรือเปล่า แต่พวกเขาถือปุ๊บ ทำไมเขาต้องมองผมอะ พวกเขาเป็นใครครับผม เฮ้ยสนใจทำการค้าหรือเปล่าครับผมสวัสดีฮะ สวัสดีเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยทำไมมันง้างหน้าไม้เฮ้ยแดริวอุ้ยอุ้ยอุ้ยแดริวแดริว อุ้ยมันวิ่งมาหาผมแล้ว <laughs> เฮ้ยผมไปทำอะไรมันโกรธ เฮ้ย ผมเฮ้ย NPC จ้างมันมาฆ่าผมหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย <laughs> กูทำอะไรมึงโกรธ อ้าวง้าง อุ้ยโอ้โหแรง เอื้อ โอ้โหกระตุกกระตุกโอ้โหเกิดทีกระตุกเลย หมวกผมหาย ท่านผู้ชมหมวกผมหาย โอ้อยู่นั่น โอ้โห ผมมี แขกไม่ได้รับเชิญว่ะ นี่ไงหมวก อ๋อ ได้โอ๊กบัตทอมมาได้ไงอ๋ออยู่นี่ เนี่ยตรงนี้ต้องพังว่ะ แล้วก็เอาบล็อกไม้วาง ก่อนอื่นต้อง <laughs> เคลียร์บ้านนะผม นะบ้านก็ประมาณนี้ เปลี่ยนกระจกไป ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด จริงผม อยากจะต่อเติมนะแยกไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่ผม เดี๋ยวขอแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าจะแยกผมคือผมจะแยกมาฝั่งนี้แล้วก็แยกไปทางนู้นเลย แต่มันลำบากครับผมใช้ทรัพยากรเยอะ นี่ได้แตงโมแล้ว แตงโม17อัน แตงโมมันทำอะไรได้ไหมเนี่ย <laughs> แบบว่า นอกจาก อะไรเนี่ย Ferment Spider Eye <laughs> กินตาแมงมุมได้เหรอครับผม โอ้โหพระเจ้า อะไรเนี่ย ลูม <laughs> คืออะไรเนี่ย ว่าผมไม่รู้อะไรเยอะแยะเลย เหล็กเผาก่อน เฮ้ย เมลอน <laughs> เมลอน เมลอนเคลือบทองคำ พระเจ้า ผมจะทำอะไรดีเนี่ย smoker อะไรเนี่ย ฮะ เครื่องเผาเหรอ ในถังน้ำ โอ้โห <laughs> มันงงอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมขอเรียนรู้อะไรแป๊บ Hopper Lantern Crossbow เนี่ยผมอยากทำเนี่ยเฮ้ย โอ้โหได้เว้ย ปึ๊บ วางตรงนี้เลย มันทำไงอ่ะ อ้าวทำไมคลิกขวายิงวะ เอาพัง <laughs> มันใช้ไงเนี่ย Smithing Table น่ะ งงเว้ย ใช้ไม้เหรอ ไม้ผสมเฟอร์แนนซ์ ได้ผมจัดให้ ผมว่าผม <laughs> กลัวจะมีคนมาบุกบ้านนะสิ จะมีคนมาบุกบ้านหรือเปล่า Furnace นี่แล้วก็ยังไงนะ นี่ใช่ไหม Smoker ที่เป็นตัวดึงในไอ้เนี่ยนะ มันคือทำอะไร คือมันทำอะไร มัน เดี๋ยวผม ขอ เอาไม่ได้เหรอ ก็คือมันอะไร มันไม่ใช่ เครื่องลมควันเหรอ <laughs> ผมงงหมดแล้ว โอเคผมคราฟชุดก็ได้ ต้องการ protection ด่วน มา ยุคเหล็กแล้วตอนนี้ ไอ้โบนมิล เอาไปใช้ ทำบ้าน <laughs> ปลูกผักแป๊บ อันนี้อะไรเนี่ย แตงโมทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย หญ้าโตเฉย <coughs> พานี้สรุปจะมีอะไรไหมเนี่ยนะ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยตรงนั้นโอ้มี โอเคมี pumpkin โอ้เพียบเลยเว้ย <laughs> มันอุดมสมบูรณ์เกินไปแล้วมั้งเนี่ย อะไรนะ มีแกะครับผม จะมืดอีกแล้ว อีกฝั่งมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อยากดูโอ้ทะเล ตรงนู้นก็ไอเคเชียเหมือนกัน สงสัยผมคงต้อง ออกมาจนภัยใหม่อีกรอบ <laughs> แต่ตอนนี้ อยากได้แครอทอะเอามาเลี้ยงหมู เดี๋ยวผมไปเอานี่ดีกว่า มันต้องทำรั้วอีก เจ้า รั้วนี่ยังเยอะ กลางคืนอีกแล้ว ใช้เวลาไม่คุ้มเลย ในตรงนี้ที่ผมขุดไปเหรอ เอ้ผมไม่ได้ โอ้โหเสียงดันนี่ว่ะ <laughs> ดีฮะ มีใครอยู่ไหมครับผม ไม่มีโอเค มันหลอนอีกแล้ว มันหลอนอีกแล้ว <laughs> มีมอนเกิดครับผม โอ้ <laughs> ไม่มีอะไรจะคุยครับผมเงียบเงียบเชียบเลย มันหลอนแล้วเนี่ย อยู่คนเดียวอยู่ลำพังเนี่ย ว้าเว เฮ้ยโอ้โห Enderman Enderman โอ้โห creeper โอ้โห โอ้โหบ้านผมมันเป็นสถาน spawn มอนหรือไงโอ้โห โอ้โหผมนอนไม่ได้ โอ้โห ผมต้องสร้างรั้วแล้ว <laughs> รั้วพร้อมอาณาเขต เฮ้ย คน AFK อยู่ไหม โอ้โห ใครๆก็อยากจับมือ เอ้ย โอ้ผมว่ามืดเกินไปว่ะ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย ตายตาย ผมจะตาย โอ้ยมันสปอนอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้ย มันสปอนอะไรเยอะเนี่ย Enderman ตรงนั้น มันคิดจะทำอะไร อย่าไม่ได้จะคิด โอ้โห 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 ขอบคุณที่มาเยือน ผมไม่ต้องการแขก <laughs> สวัสดีฮะสวัสดีฮะโอ้โหแม่ง โอเคผมล่อมันไปไกลแล้ว นอนได้ไหมนอนไม่ได้ ทำใจ <laughs> ทำใจอย่างเดียวผม ดินปืนเก็บไป ติง เฮ้ยเอานอนได้เฉยเลย